จ้า หวัดดีจ้าพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว เจ๊สุพาอยากมาแล้วจ้ะ วันนี้ก็มีผัดดอกแคจ้า ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่กุ้งสดจ้ะพี่น้องจ๋า ง่ายๆ สไตล์เจ๊สุ ไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะ ง่ายๆ อันนี้ก็ทอดปลานิลแดดเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ไม่มีเคล็ดลับอะไร ง่ายๆ สไตล์เจ๊ มากินด้วยกันจ้า มากินด้วยกันแล้วพี่น้องจ๋า <coughs> กินด้วยกันจ้า วันนี้พากินข้าวครัวหลังบ้านสุดเลยจ้าพี่น้องจ๋า เสียงอาจจะได้ยินเครื่องตัดหญ้าคนงานหลังบ้านจ้ะ สวนเขาก็ตัดสวนเขาจ้ะ ไม่ใช่สวนเจ๊ โชว์พี่น้องก่อน นี่จ้ะ นี่ ยั่วๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ <laughs> ยั่วๆ เลย <coughs> พอดีดอกแคหน้าบ้านมีจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บทุกวันก็มีทุกวัน ก็เลยดัดแปลงทำอาหาร เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้กินข้าวกับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ยำดอกแคจ้ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายจ้ะ จาก <coughs> ทำคลิปถ่ายคลิปมันก็ดี ดีหลายๆ อย่างที่เราดูเขามั่ง เขาดูเรามั่ง แลกเปลี่ยนกันทำอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มันจะได้ชวนกินชวนหิว มันจะได้พาอยาก <laughs> พ่อบ้านเจ๊ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ กินแล้ว ง่ายๆ นั่นน่ะ สไตล์ง่ายๆ แกไม่เรื่องมาก แกน่ารักจ้ะ นี่จ้ะ อร่อยจริงจัดจริงจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยจริงๆ จ้ะ ใครมีดอกแคก็อย่าเพิ่งเบื่อนะพี่น้อง มีประโยชน์ ผักมีประโยชน์ เราก็ดัดแปลงเอาแกงส้มมั่ง ผัดมั่ง ยำมั่งจ้ะพี่น้องจ๋า เสียดายผักทิ้งเปล่าๆ ของเจ๊เนี่ยใครอยากกินก็เก็บไปเลย เจ๊ไม่เคยหวงจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า ลองทำดู ดอกแคสด ผัดใส่กุ้งสด แล้วก็ อ๋อ ใส่หมูสับนิดหน่อยจ้ะ ไม่มีเคล็ดลับอะไร ง่ายๆ สไตล์เจ๊ ไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะ ง่ายๆ สไตล์เจ๊สุ เจ้สุพาอยาก แล้วก็พริกแกงลงไปผัดน้ำมันนิดนึงจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็เอาหมูสับลงไปจ้ะ ผัดผัดกับพริก แล้วก็เอากุ้งลงไปผัดผัดกับพริกจ้ะ แล้วก็เหยาะน้ำมันหอยนิดนึง ชูรสหน่อยนึง คือผงนัวนั่นแหละนะพี่น้องเนาะ ซอสนิดนึงจ้ะ เหยาะน้ำปลานิดนึง ชูรสนิดนึงนะ ที่อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย ผงนัว แล้วก็ผัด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  แต่ขั้นตอนก็เอาดอกแคใส่จ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็เอาเห็ดเข็มทองใส่ลงไปจ้ะ พลิกขึ้นมาสักสองสามทีจ้ะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ พลิกไปพลิกมาสักสองสามทีนั่นแหละ พอมันยุบแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำพี่น้อง น้ำความอร่อยจะออกจากดอกแคกับเห็ดเองจ้ะ จ้ะ น้ำเนี่ยอร่อยจ้ะ สุดยอดเลยเนี่ย แค่นี้จ้ะ ง่ายๆ สไตล์เจ๊สุ ไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะพี่น้องจ๋า ลองเอาไปทำดูจ้ะ จัดจริงอร่อยจริงจ้ะ อร่อยพี่น้อง ผักสดๆ หวาน เก็บใหม่ๆ สดๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ แต่เห็ดอะซื้อเข้ามาจ้ะพี่น้อง เห็ดเข็มทองอะ แต่ดอกแคเก็บหน้าบ้านจ้ะ <laughs> จัดจริงอร่อยจริงจ้า พี่น้องจ้า นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้า สุดยอด นี่ปลานิลแดดเดียวทอดจ้ะพี่น้องจ้ะ เข้ากันได้ดีจ้ะพี่น้อง <coughs> ดอกแค ผัดดอกแคเนี่ย แล้วก็ทอดปลาเค็มจะเข้ากันได้ดีจ้ะ ก็คล้ายๆก็เหมือนเราแกงส้มดอกแคเนาะ แต่นี้เราเปลี่ยนเมนูพลิกแพลง เราก็กลัวแบบว่าคนที่เขากินน่ะ พ่อบ้านจะเบื่อ ผัดมั่งยำมั่งอะไรก็ว่ากันไป คือผักเรามีอยู่แล้วไง เสียดาย <laughs> เขาแก่ทิ้งก็เสียดายพี่น้องจ๋า บอกให้เพื่อนบ้านเขาเก็บไปกินก็เขาก็กินครั้งสองครั้งเขาก็เบื่อไง มีอะไรก็แบ่งกันจ้ะ เขามั่งเรามั่ง เจ๊ก็เลยดัดแปลงเอา เพราะดอกแคกินแล้วมันหวานมีประโยชน์จ้ะ ผักบ้านเราธรรมชาติเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยจริงจ้า อื้อหือ น้ำผัดนี่ อร่อยฉ่ำๆ แบบยั่วๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เข้ากันได้ดีจ้ะพี่น้อง ทอดปลาแดดเดียวผัดดอกแค ง่ายๆ สไตล์เจ๊สุ ไม่ยุ่งยาก ไม่มีเคล็ดลับอะไร ง่ายๆ มันบ้านเรา จ้ากินด้วยกันจ้ะ <laughs> จะจริงอร่อยจริงเนาะ จ้าพี่น้องจ๋าอร่อยจริงจ้า อย่างที่บอกเจ๊อิ่มแล้วอิ่มเลยจ้ะ อะไรหิวกินก็กินเลยเงี้ย <laughs> เริ่มอายุจะ <laughs> ความสาวเหลือน้อยแล้วอย่างนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะลองทำดูนะจ๊ะไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะสไตล์เจ๊สุ เนี่ยเจ้สุพาอยากครัวแบบบ้านๆเราพี่น้องอยากยังไงก็ทำอย่างนั้นพาอยากไงก็พาทำอย่างนั้น จ้าสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยจ้าจ้าสวัสดีจ้า